จาก ช่องคนโพธิ์ทองตำบลหัวหินอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ อำเภอนางรอง ติดกับอำเภอชำนิ วัดภูม่านฟ้า กำลังก่อสร้าง เจดีย์หินทรายกำลังแกะสลัก ลวดลาย เป็นลวดลาย ไทยประยุกต์ ไม่ใช่ลวดลายเขมร อันนี้กำลังเทคอนกรีต ไปทางรถ กำลังขัดหยาบ เจดีย์สามองค์ เป็นภาพศิลปะ ของพุทธองค์ สร้างเสร็จก็จะสวยงาม สวยงามอลังการ เป็นการก่อสร้างสมัยใหม่สมัยก่อนใช้อะไรมันยกก็ไม่รู้ แต่สมัย ยุค ยุคนี้ใช้เครน ใช้เครนยก กำลังยกขึ้น ประกล้าเข้าไปใกล้
มาตอนนั้นอันนี้มีแล้ว
อ่า มีแล้วแต่ไม่ได้เทคอนกรีตนะ มีแล้วยังไม่ได้เทคอนกรีต
นะครับ โอ้ยผมไม่เห็นหรอกนะผมไปจำได้
อ่า สร้างมณฑปเจดีย์สามองค์ ยอด ศิลปะคล้ายๆอินดู เอาหินมาวางเสร็จแล้วก็แกะแกะสลัก แกะสลักลงมาเรื่อยๆ ข้างในก่ออิฐถือปูน แล้วก็ เอาหินมาวาง เนี่ย เป็นพระพุทธรูป ยังสร้างไม่เสร็จเลย ข้างบนเป็นพื้น อ่าพื้นสำเร็จ เรียนแบบโบราณ สถานที่น่าท่องเที่ยวเด้อ จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ วัดภูม้านฟ้า เอาหินมาวางวางเสร็จแล้วก็แกะแกะสลักตามขอบประตูหน้าต่าง ชิ้นนี้วางบนวางล่าง การเขียนเขียนแบบนี้ลบได้ เลยจะสร้างมาเสร็จ แต่สร้างเสร็จแล้วจะไม่เขียนแบบนี้ไม่ได้ ภูมิปัญญา ชาวบ้านสมัยก่อน ใช้ช้างใช้ม้า ใช้คนเป็นหมื่นเป็นแสน ขนหินแต่ละก้อน พอสมัยนี้ ใช้เครื่องจักร ใช้เครื่องจักรยกขึ้น ช่างกำลังแกะสลักลายไทย เขาร้อนแดดนี่ ฮะ บ่หาห่มมากั้ง บ่ฮ้อนแดดติว่าจั่งซี้
แย่อยู่ครับ
โอ้ลายหยังเนี่ย
ต้องมาครับ
เออ หรือว่าลายเขาวาดไว้เลย ว่าหาห่มมากั้งคือซั่น คือทนแดดดีแท้ โอ้นาง ยืนตอก มันมีหินพร้อมเหรอฮะ บ่ได้มาสองปีเลยเริ่มเปลี่ยนไป เฮ็ดได้บ่ ฮะ ศิลปะศิลปะ โอ้ โอ้โห เห็นบทนี้ไปเป็นล้านก้อนหรือมั้ง เพราะเป็น เป็น เป็นล้านก้อนแล้วมั้งหินก้อน พลังสาม